อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ยามดึกๆครับ สวัสดี เอฟ ซี เบนซ์รถไถซิ่งครับ อ่า มื้อนี้ครับก็ได้เข้าไปเบิ่งนะครับ ใน YouTube Studio Studio นะครับก็เป็นเม่นหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับบักห่านี่ เด็กเพิ่งหัดทำขนาดรถตัวเองยังให้อูอื่นทำให้เลยเสียดายเงิน น่าจะหาอูดีทำเจ้าของรถ อ่ะ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นก็ให้มันเขียนภาษาไทยให้มันถูกก่อนนะครับ ก่อนสิมาเม้นนะครับ เดี๋ยวผมสิมาเข้าเรื่องนะครับ ว่าเป็นหยังจั่งแต่ก่อนผมให้ช่างอื่นเฮ็ดนะครับ เป็นหยังมันต้องให้ช่างอื่นเฮ็ด ก็คือช่างคมกริชนะครับ ก็ว่าง่ายๆนะครับ ก่อนสิมาเฮ็ดของเจ้าของนะครับ มันก็ต้องมีครูมีอาจารย์นะครับ บ่แม่นว่าอยู่ดีๆสิมาเฮ็ดได้เลยนะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับ คือว่าหาอู่อื่นเฮ็ดว่าติ อู่คือบอกเจ้าของรถว่าทำไมไม่หาอู่อื่นทำนะครับ อู่ดีๆกว่านี้นะครับ มีนะครับ อ่ะ ก็ว่าง่ายๆก็อู่ดีๆมีหลายนะครับ อู่ดีๆมีหลายนะครับ งานออกมาสวยมาเนียนนะครับ มีหลายนะครับ มีหลายอู่นะครับ ตัวนี้ผมกำลังกำลังเฮ็ดนะครับกำลังสร้างนะครับ ปากตัวนี้เป็นลูกค้าทางห้วยทับทันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้สิเป็นสเปคเจ็ดสิบปากเก้าห้านะครับ อ่ะ อู่ผมนะครับ แต่ก่อนนะครับ แต่ก่อนคันนั้นนะคันนั้นคันนั้นบ่ได้เฮ็ดเองเพราะว่าหยังหนึ่งนะครับ อุปกรณ์และเครื่องมือนะครับ นี่ครับ สิ่งสำคัญอุปกรณ์และเครื่องมือนะครับเราสิไปเอาตู้เชื่อม ตู้เชื่อมธรรมดาเชื่อมมันก็บ่ได้นะครับ เพราะว่าบางอย่างนะครับเราก็ต้องเราก็ต้องไปไปเบิ่งเขามาก่อนนะครับบ่แม่นอยู่ดีๆเราสิมาเฮ็ดเลยนะครับ ว่ามันสิเป็นไปแบบใดนะครับ ก็คือว่าง่ายๆเครื่องมือนะครับ มันต้องครบนะครับ มันต้องครบแล้วก็รู้จักแหล่งอะไหล่นะครับรู้จักแหล่งอะไหล่นะครับ แล้วก็รู้จักแหล่งอะไหล่นำนะครับบ่แม่นว่าอยู่ดีๆมาเฮ็ดเลยนะครับ จั่งเหล็กจั่งซี้นี่นะครับ ไปหาซื้อในร้านเหล็กโลดครับบ่มีนะครับบ่มีนะครับ ไม่มีขายนะครับ ไม่มีขายต้องสั่งทำนะครับต้องสั่งทำนะครับอ่ะมาเบิ่งนะครับว่าของผมนี่มันได้มีหยังแหน่นะครับ ในการขยายปากนี่เอ้านี่เด็กน้อยเฮ็ดนี่เขาว่าเอาครับ อันดับแรกนะครับเหล็กนะครับเหล็กที่ผมใส่นะครับเหล็กที่ผมใช้นะครับ เดี๋ยวนะครับเหล็กที่ผมใส่นะครับ มีขนาดนะครับ ตัวนี้นะครับสามมิลนะครับสามมิล สามมิลนะครับนี่ครับ สี่นะครับ สี่ สี่เวอร์เนียมันล้วนนะครับสี่มิลนะครับ สี่มิลนะครับ นี่ครับมีขนาดสี่มิลนะครับเหล็กผมใส่นะครับ ก็คือเหล็กตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับตัวหลังนะครับเป็นสี่มิลนะครับ สั่งพับพิเศษครับผมตัวนี้สั่งพับพิเศษนะครับแล้วก็เหล็กเหล็กต่อนะครับเหล็กต่ออ่ะเหล็กต่อ มีขนาดจักมิลนะครับ เหล็กนี่นะครับอยู่ประมาณ สี่มิลหรือห้ามิลห้า ห้ามิลสี่มิลนะครับ สี่มิลนะครับ แล้วก็เหล็กแบนนะครับ เหล็กแบนกับสี่มิลนะครับสี่มิลนะครับนี่สี่มิล ตัวนี้นะครับเป็นเหล็กดำอย่างดีนะครับก็ ประมาณ หนาอยู่นะครับ เกือบเกือบสี่มิลนะครับเกือบเกือบสี่มิลหนานะครับเหล็กดำนะครับดีเลยนะครับ นี่ครับตัวนี้ผมใส่ผมต่อนี่ผมใส่เหล็กหนาเบิดครับ ใส่เป็นเหล็กหนาเบิดเลยนะครับบางอูนะครับงานออกมาดีเหล็กนะครับเขาบ่ได้มาปาดให้เจ้าเบิ่งนะครับเขาบ่ได้มาปาดให้เจ้าเบิ่งนะครับ ว่าเขาใส่เหล็กแบบใดนะครับเองเขาต่อมางามๆนะครับงามแต่รูปจูบไม่หอมนะครับแตกเหล่าก็ หลายนะครับ แล้วก็ ที่ว่าผมให้อูอื่นทำนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้า ถ้าให้อูอื่นทำนะครับก็สิเป็นพวกที่มันเฮ็ดยากๆนะครับก็คือพวกต่อเพลานี่ ต่อเพลานี่ ผมบ่มีเครื่องกลึงนะครับผมมีเครื่องกลึงผมก็ต่อเองนะครับนี่ครับ ผมมีเครื่องกลึงผมก็ต่อเองตัวนี้พวกนี้นะครับ พวกเพลานี่นะครับ นี่ครับ นี่พวกเพลาผมมีเครื่องกลึงผมต่อเองนะครับ เหล็กนี่ผมใส่เหล็กหนานะครับในการต่อนะครับตู้เชื่อมนะครับตู้เชื่อมสิเป็นตู้ ตู้เชื่อมสิเป็น ซี โอ ทู นะครับ ซี โอ ทู นะครับตอนนี้ ก็ก็บอกง่ายๆกำลังนะครับกำลัง กำลังสั่งมานะครับตู้นะครับ เป็นตู้ ซี โอ ทู นะครับ Falcon นะครับ สองสองห้านะครับเป็นตู้สองสองห้านะครับ ก็เอาง่ายๆนะครับแต่ก่อนนะครับมันก็บ่บ่มีทุนนะครับที่สิไปซื้อเครื่องมือเฮ็ดนะครับ ก็เว้าว่ามันเฮ็ดเป็นบ่มันก็เฮ็ดเป็นนะครับก็คือเลาะปากออกนี่ผมเฮ็ดเองเบิดนะครับ เลาะปากออกนะครับราวนะครับนิ้วนะครับคันนี้สิได้หัวจรวดใหม่นะครับ แล้วก็ฉากใหม่นะครับแล้วก็ปูเลสนะครับแล้วก็ แล้วก็นิ้วใหม่นะครับนี่ครับนิ้วสั่งมานะครับสั่งมาบ่ทันได้แกะกล่องเลยครับนี่ของใหม่นะครับ จากพี่กิติรัตน์คือเก่านะครับ นี่ครับ ตัวนี้ใส่เป็นของใหม่ให้ลูกค้าเบิดเลยนะครับ ก็คือเป็นสสเต็ปของผมนะครับสเปคของผมเลยนะครับ นี่ครับ นี่ นิ้วใหม่ครับนิ้วใหม่ได้ของใหม่หลายนะครับเฮ็ดกับผมนะครับ ได้ของใหม่หลายนะครับ นี่ครับนิ้วใหม่นะครับแล้วก็ ชุดล้อโน้มก็สิใส่แป๊บให้นะครับใส่แป๊บให้คือกันนะครับ ก็ว่าง่ายๆก็ตามสเปคของผมเลยนะครับตามสเปครถผมเลยนะครับ นี่ครับ ก่อนนะครับก่อนเจ้าสิมาเว้ามาว่าคนอื่นนะครับให้ เจ้าเฮ็ดให้มันได้ครึ่งคนที่เจ้าสิเว้าสิว่าก่อนนะครับ ตัวนี้ยังเปิดช่อง YouTube ก็บ่เห็นลงคลิปลงหยังนะครับบ่เห็นลงคลิปลงหยังถ้าวิจารณ์แต่คนอื่น ผมเข้าไปเห็นหลายช่องอยู่นี่แหละหมอนี่แหละ จักบ่ฮู้ว่าท่านเป็นหยังเป็น ท่านเป็นบ้าหรือเป็นป่วงบ่ฮู้คือกันนะไปเม้นไปทั่วทีปทั่วแดนเจ้าของเฮ็ดบ่ทันได้ครึ่งเขา อุปกรณ์ก็จักมีตู้เชื่อมตัวหนึ่งมึงมีบ่มึงลอง ตู้เชื่อมหินเจีย สว่านมึงมีบ่มึงถ่ายลงเบิ่งถ่ายลงช่องมึงเบิ่งแล้วมึงลองตัดปากเฮ็ดคือกูเบิ่งนี่เอา คลิปนี้ก็ขออนุญาตนะครับแล้วมึงลองตัดเฮ็ดคือกูเบิ่งแล้วมึงก็เฮ็ดเฮ็ดลง กูสิเบิ่งคือกันแหละมึงเฮ็ดได้ส่ำใดก่อนมึงสิมาเว้าคนอื่นน่ะ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ งานผมนะครับตัวนี้นะครับจบอยู่ที่ จบอยู่ที่ สี่สิบ สี่สิบเจ็ดใบเทานะครับสี่สิบเจ็ดใบเทานะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ หรือสเปคต่ำกว่านั้นก็ให้ต่อปากนะครับต่อปากให้ ก็คือพวกฉากพวกหยังนี่ผมใส่ของใหม่ให้นะครับ ใส่ของใหม่ให้นะครับ นี่ครับก็ตามงบนะครับ ถ้าอยากได้ของศูนย์ก็เพิ่มอีกนะครับ มันบ่มีสิใส่ของศูนย์ให้เลยนะครับ เพราะว่า ราคามันก็เอาเรื่องอยู่นะครับ พวกของศูนย์นะครับ ตัวนี้ก็ได้การอยู่นะครับ ตามงบนะครับ ก็คือคุ้มนะครับคันนี้ เฮ็ดปากแล้วนะครับ ข้อนะครับ แล้วก็ตู้นะครับ ปากข้อตู้นะครับอ่ะอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็มาสรุปง่ายๆนะผมต่อนี่ผมใส่เหล็กหนานะครับ ใส่เหล็กหนา บางอูบ่ฮู้นะว่าใส่เหล็กเท่าใดนะครับ แต่ผมขอหนาไว้ก่อนนะครับ หนาไว้ก่อนนะ